สวัสดีครับ มาพบกับเฮียลิง Channel เฮียลิงพารวย วันนี้เฮียจะพามาเล่นเกม Soccer Striker นะครับ จากค่าย ITP ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เฮียด้วยนะครับ วันนี้เฮียพกทุนมา 300 นะ เราจะมาเล่นเกมในมือสมัครเล่นกันนะฮะ เริ่ม bet กันที่ 25 นะครับ ไปกันเลยฮะ มาขวาครับขวา ย้ำไหมย้ำครับย้ำ ไปกันต่อครับไปกันต่อตอนนี้40แล้ว กลาง เอาครับ ไปต่อฮะไปต่อ ไม่เป็นไรฮะมันเหนียวฮะมันเหนียวเริ่มใหม่ฮะ bet ที่25ยังเหนียวอยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับรายละเอียดเกมอยู่ใต้คอมเมนต์ คลิกลิงก์เข้ามาเลยนะ ไปฮะ55ครับ ไปกันอยู่ฮะ เหนียวฮะเหนียวไม่เป็นไรครับเริ่มกันใหม่ฮะ มา ขวาซ้ายขวา ยังโดนนะ มาครับเริ่มปั่นกันใหม่ โยกหลอกฮะ มาครับ55มาครับ ไหม ยังโดนอยู่นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ Soccer Striker จากค่าย ITP นะ เอากันให้หนัก หัวร้อนเลยหัวร้อนเลยเอากันให้หนัก ดูฮะเหนียวมาก เหนียวจริงๆ ขวามา นี่ โยกหลอกอะโยกหลอกนี่ฮะ ไปฮะขวาครับ นะดูฮะดู เราไปกันต่อครับ145ขอแคชเอากันก่อนแล้วกันนะ เอาทุนกลับมาก่อนแล้วกัน เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ ไปกันยาวๆอะ ไงฮะกลางฮะโอ้โหดูฮะดูฮะ ขวาครับมา145 cash out ฮะ Soccer Striker นะครับ จากค่าย itp Slot นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เฮียด้วยนะ รายละเอียดอยู่ใต้คอมเมนต์นะ คลิกที่ลิงก์ได้เลย ไปนะฮะ โยกครับ โยก ดูฮะ โยกครับ นี่ฮะ โอ้โห cash out ดีกว่าฮะ 145 ไปนะครับ ขวา ไม่เป็นไรฮะ เหนียวฮะ เหนียว ดูฮะ เกมนี้เราต้องใจเย็นๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหัวร้อน ตั้งสติแล้วก็เลือกซ้ายขวาหรือกลาง ไปนะฮะ นี่ กลาง นี่ เหนียวฮะ ไม่เป็นไร ปั่นกันไปเรื่อยๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เฮียด้วยนะ รายละเอียดเกมอยู่ใต้คอมเมนต์นะ ดูฮะ ดู เหนียวอีกแล้ว แหมจะขึ้น 145 นี่เหนียวจริงๆ ไปครับ Soccer Striker นะ จากค่าย ITP ไปฮะ เหนียวฮะ เหนียว โยกรอครับ มา ไปกันต่อครับ ย้ำฮะ ย้ำ ซ้าย นี่ ซ้ายยัง โอ้โห เหนียว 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 กะว่าจะย้ำซ้ายนะ ขวา ไปครับ กลาง กะจะย้ำนะ ช่วงหลังๆนี้เฮียกะจะย้ำ ขวาครับ ไป ขวา ได้ไหม กลาง 87 มาเนี่ย ขึ้น 145 นี่มันเหนียวนะ ดูฮะ 145 แคชเอาท์กันก่อน ดูฮะ ได้มานิดๆหน่อยๆก็เอานะ หลักร้อย ปั่นกันนิดๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปเฮียด้วยนะ 145 จะได้ไหม ไม่ได้อะโอเค ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์เฮียลาไปก่อนนะ